สวัสดีค่ะ วันนี้ปุริมก็จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาทำปุ๋ยจากเปลือกไข่นะคะ เพื่อนๆ เปลือกไข่ที่เราทานแล้วนะคะ ทานทุกวันทุกวันปุริมก็จะเก็บไว้นะคะ เพื่อนๆ เก็บไว้แล้วก็เราก็เอาไปตากแห้งก่อนนะคะ ให้เปลือกไข่เราแห้งก่อน เพราะว่าเวลาเราทานแล้วมันจะมี ไข่หลงเหลืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็เอาไปตาก แห้งให้เขาแห้งกรอบก่อนนะคะ ก็จะมีเปลือกไข่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ผงชูรสนะคะ ผงชูรส แล้วก็ มีเกลือนะคะ มีกาแฟ แล้วก็เชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ หัวเชื้อราแบบแห้งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้บุริมก็จะพาทุกคนทำปุ๋ยจากเปลือกไข่ ซึ่งเป็นของหาได้ในครัวของเรานี่เอง ก่อนอื่นเราก็จะมาทำการ โขลกไข่ให้ละเอียดก่อนนะคะ เราก็จะมาทำการบดเปลือกไข่ก่อนนะคะเพื่อนๆ โดยการใช้ ครกนะคะ ตำให้เปลือกไข่ของเราละเอียด ถ้าเราจะเอาเปลือกไข่เนี่ยไปขยี้ขยี้แล้วก็ใส่กับผักของเราก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่า มันย่อยสลายช้านะคะเพื่อนๆ เราก็เลยต้องเอามาทำให้เขาเป็นปุ๋ยก่อนนะคะ เปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมนะคะ ถ้าเราโขลกละเอียดละเอียดแบบนี้ พืชผักของเราก็จะดูดซึม ได้ง่ายนะคะ ถ้าเราแบบบี้บี้เราก็โยนลงไปเลย มันก็จะย่อยสลายช้านะคะเพื่อนๆ เราก็มาทำการโขลกให้ละเอียดก่อนนะคะ เปลือกไข่มีประโยชน์นะคะ อย่าทิ้งนะคะ เราทอดเราก็เก็บไว้ทุกวันทุกวันนะคะ เวลาได้เยอะๆแล้วเราค่อยเอามาทำทีนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวลิมขอ ใช้เวลาในการ โขลกแป๊บหนึ่งนะคะ โขลกให้ละเอียดจนพอใจเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ นี่นะคะ พอเราโขลกไข่ละเอียดประมาณนี้นะคะ นี่ เราได้ไข่มาแล้วนะคะ เราก็ใส่ส่วนผสมลงไปเลยค่ะ ใส่ผงชูรสนะคะเพื่อนๆ ใส่ผงชูรสลงไปเลยค่ะ 2 ช้อน แล้วก็ ใส่เกลือนะคะ เกลือลงไปประมาณนี้ ใส่เกลือ แล้วก็ ใส่กาแฟลงไปนิดนึง นี่ค่ะ เสร็จแล้วปุริมก็จะใส่ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ นี่ป้องกันการเป็นเชื้อรา ใส่ลงไปประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้สามารถใช้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่คุย ให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ แนะนำให้ใส่2 อาทิตย์ครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าจะทำแบบนี้นะคะ ถ้าใครจะทำใส่พืชผักนะคะ เสร็จแล้วเราเอาไปใส่พืชผักกันได้เลยค่ะเพื่อนๆ นี่ แค่นี้เราก็เป็นปุ๋ยแล้วนะคะ ปุ๋ยเปลือกไข่นะคะ นี่คนให้เข้ากัน ถ้าใครไม่มีเชื้อราไตรโคเดอร์มาก็ไม่ต้องใส่นะคะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ เราก็ได้ปุ๋ยเปลือกไข่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปใส่ต้นไม้กันเลยค่ะ มาใส่กันเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นต้นบวบหอมนะคะ บวบหอมที่ปุริมเคยพาเพื่อนๆเพาะไว้นะคะ ปุริมก็จะใส่เปลือกไข่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ กำลังสวยเลยนะคะ บวบ นี่ค่ะ อันนี้ก็บวบหอมเหมือนกันนะคะ นี่ จากคลิปก่อนหน้านู้นที่ปริมเคย เพาะไว้นะคะ ตอนนี้บวบหอมโตแล้ว ก็ใส่ เปลือกไข่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็นแปลงมะเขือนะคะ เพื่อนๆรวมด้วย ผักกาด ปลูกรวมกัน อันนี้มะเขือเปราะ แล้วก็มีผักกาดนะคะ ประหยัดพื้นที่นะคะ ปลูกรวมกันไปเลย นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักเราจะได้สวยงามนะคะ นี่ เป็นปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวลิมใส่ปุ๋ยต่อก่อนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ใส่ลงไปเลย เปลือกไข่เรามีประโยชน์ค่ะ ดิ้งดิ้งดิ้ง